นะก็เขาบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมให้พี่ๆที่มาตกในวันนี้มีกันอยู่5คนให้แบ่งทีมกันโดยให้หมิวกับบุ๋นเนี่ย เลือกเข้าทีมมีทั้งหมด5คนแต่จะเหลืออีกคนนึงใช่ไหมที่เป็นเศษก็เป่ายิงฉุบกันถ้าทีมไหนชนะก็เอาเงินนี้ไป500 บาท
เฮ้ยชุบนะ ชุบชิงชุบ
หมิวเลือกก่อนเอ้าเท่าที่ตกมาเดี๋ยวจะชี้เลยเหรอเท่าที่ตกมา ใครได้ปลาเยอะสุดในสายตาเรา
นี่กระเป๋าส้มอ่ะ
ไหนคนไหน
นั่นน่ะคนนั้นน่ะ
โอ้โห24 2 โลอ่ะ
หนาเตอร์
นี่ถ้านับทุกปลานี่มีโอกาสสูสีเลยนะ
ชนะด้วย
<laughs> เอาปล่อยกลับไป
ตอนที่สองมาติดนี่ ตัวใหญ่ด้วย ไว้ค่อยชื่นใจเลย นี่ค่ะตัวที่สองจากพี่คนเดิมเลยคนที่เลือกคนแรก แต่ใจถึงพึ่งได้จริง สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้มาอยู่ที่จังหวัด <laughs> หลับอย่างเดียว ฉะเชิงเทราวันนี้ตื่นกี่โมง
เพิ่งตื่น
ตื่นนะตี 4แต่ออกก็6 โมงเพราะอะไร
นี่ไง
รอเจ้าหนี้ครับ
ไม่ตื่น
นัดที่บึงตี 5นะฮะโอ้กว่าจะมาถึง6 โมงกว่าตอนนี้ประมาณ8 โมงกว่าและแดดเปรี้ยงๆเลย
ค่ะ
นะครับมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราตอนนี้เราอยู่ที่แถววัดสมานนะครับพอดีพี่ที่เขาอยู่ฟาร์มอะไรนะสนิทฟาร์มปลากระพงอ่ะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าน้าตั้มพาเด็กๆมาตกที่นี่หน่อยตอนนี้เจ้าของที่นี่เนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนคือเขาเลี้ยงปลานิลแต่ก่อนที่จะเลี้ยงปลานิลนะครับนี่บ่อตรงนี้เนี่ยทั้งหมด8 ไร่อยู่ริมแม่น้ำบางปะกงเลยแม่น้ำอยู่ไหน
ข้างหลังค่ะ
นี่เขาดูดน้ำจากแม่น้ำขึ้นมาเขาไม่ได้กรองครับแล้วสุดท้ายเนี่ยติดพวกคอกปลาช่อนเนี่ยเข้ามา แล้วก่อนหน้าที่จะเลี้ยงปลานิลก็ลงกุ้งไปนะครับ กุ้งก็ไม่ติดเลยเอาไอ้โง่มาดัก10 อันได้ไม่ถึง10 โลอะไรเงี้ยปลาช่อนเพียบเลยพี่ที่อยู่สนิทฟาร์มเนี่ยเขามาตกนะครับเขาบอกว่าได้ไปเนี่ย60-70 ตัวครับนะครับวันนี้พี่เขาก็มาประมาณ 3-4 คนเดี๋ยวเราก็จะมาช่วยด้วย
ค่ะ
นะครับผมงานของเราอยู่แล้วบริษัทอะไรนะที่เราเคยตั้งอ่ะ
ตั้งหวังจริง
กำจัดปลาช่อน
<laughs> รับกำจัดปลาช่อน
อ๋อ
ตั้งหวังเจ๊ง
ตั้งหวังจริง
<laughs> เห็นพี่เขาบอกวันนั้นเขาก็ใช้กระดี่จัดเต็มนั่นแหละกัดดีนะครับ
ครับผม
แต่ที่เห็นตรงนี้เนี่ยปลานิลครับปลานิลรอบที่2เขาปล่อยปลานิลไปโอเคเดี๋ยวลองดูครับว่าจะเจ๊งหรือเปล่าวันนี้ หมายลักษณะแบบนี้นะครับต้องแม่นๆหน่อยนะเด็กๆ
ใช่ไหม ใช่ไหม
<laughs> มีสายเอ็นแดงๆอยู่ฮะ ช่องหนึ่งประมาณ2 เมตร2 เมตรกว่า ต้องตีลงช่องถ้าตีไม่ลงช่องก็ขยับไปเรื่อยๆแล้วกันขยับเอา วันนี้เราใช้กระดี่จัดเต็มก่อนนะ
ค่ะ
ไปหาหมายกัน
ที่ไหนตรงนี้เหรอ
ลองดูเลย
เราต้องแยกหมายออกมาจากขับนะคะ ให้เขาตกกันอยู่ตรงนู้นเราแย่งปลากันไป
หลังจากที่ตกกันมาประมาณเกือบชั่วโมงนะครับก็รู้สึกว่าเด็กๆเนี่ยโอ้โหตกกัน ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ก็พี่เขามีคอนเทนต์มาเสนอพอดีมีสปอนเซอร์สนับสนุนมานี่เขาโอนเงินมาแล้วนะครับ500 บาท นะก็เขาบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมให้พี่ๆที่มาตกในวันนี้มีกันอยู่5คนให้แบ่งทีมกันโดยให้หมิวกับบุญเนี่ย เลือกเข้าทีมมีทั้งหมด5คนแต่จะเหลืออีกคนนึงใช่ไหมที่เป็นเศษก็เป่ายิงฉุบกันถ้าทีมไหนชนะก็เอาเงินนี้ไป500 บาท
ชุบชุบนะ ชุบชิงชุบ
หมิวเลือกก่อนเอ้าเท่าที่ตกมาเดี๋ยวจะชี้เลยเหรอเท่าที่ตกมา ใครได้ปลาเยอะสุดในสายตาเรา
นี่กระเป๋าส้มอ่ะ
ไหนคนไหน
นั่นน่ะคนนั้นน่ะ
ก็คือคนที่ไปตกกับหมิวอยู่ตรงนู้นนะ
ใช่ค่ะ
โอเคเลือกเข้าทีมหมิวแล้วบุญเลือกใคร
นุ่ม
นะหนุ่ม เขาก็ได้หลายตัวแล้วเหมือนกันนะเอาละครับอยู่ทีมบุญหมิวเลือกต่อ
นี่คนนู้น เสื้อน้ำเงินหมวกน้ำเงิน
หมวกสีน้ำเงินอ๋อที่นั่งข้างๆกันโอเค โอ้โหได้ โอเค อ่ะ ตอนนี้แล้วเราก็เหลือพี่คนที่ใส่เสื้อฟ้านี่อ่ะเป่ายิงฉุบใครชนะได้ไป
สู้จริงสู้
อ้าวเรียบร้อยหมิวหวานเจี๊ยบ
ทีมงานคุณภาพรู้บอกเลยอันเนี้ย
โอเคครับ4-3ครับเราจะใช้เวลาตกประมาณ1 ชั่วโมงแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะ
โอเควัดผลกันครับ
หนูมีคนแบกเยอะเลย
ตอนนี้ 9:35 หมด 10:35 ครับ อุ้ย อุ้ยกระโดดหลุด อันนี้อยู่ทีมหมิวนะฮะ ใช้สวยด้วยครับ ตรงท้ายนี่คนจะค่อนข้างแน่นนะครับเพราะว่าลักษณะหมายเนี่ยปลาช่อนแบบมาอยู่เยอะมากนะครับมีตอมีกิ่งไม้เยอะมาก เฮ้ยไอ้บุญเอาแล้วครับโอ้โหเข้าหมายพี่เขานะระวังเลยระวังติดต่อ ปลานินปลานิน ปลานินใหญ่เหรอ ปลานินไม่นับดีกว่าครับ <laughs> อันนี้มันเป็นบ่อปลานินนะฮะโอ้โหแต่ไซส์โคตรสวยเลย เป็นโลเนี่ย โอ้เนี่ยกัดเต็มๆเลยครับ เอ้ายกขึ้นมาโชว์ก่อนแป๊บนึง โอ้โหโลกว่า เนี่ย เข้าเต็มปากเลยครับ ตัวนี้ไม่นับนะครับ นี่ครับโหไซส์สวยมากโอเคอ่ะรีบปล่อยกลับไป เอาเรียบร้อยแล้วครับฝั่งนู้นครับ ทีมบุญฮะมีน้อยแต่ 100% ครับ โอ้โห นู่นครับไปตรงกลางบ่อเลย โอ้โหไปเอาถึงไหนครับเนี่ยกลางบ่อเลยครับโอ้โหไซส์สวยด้วย นี่กระดีจะเต็มสีขาวนะฮะ มาคนแรก
ฝั่งนู้นกดดันแล้วดิ
เอาหน่อยหมิวเอาหน่อย อุ้ยฝั่งนั้นโดนครับ
เฮ้ยเฮ้ยขับไป พี่ นี่นะคะที่หนูได้แล้วจากพี่ที่เลือกคนแรกนี่ แล้วเขาก็ได้ใช่ไหม
1-1เอาฝั่งนั้นก็โดนครับพี่หนุ่มก็โดน โอ้โหเสี้ยววินาทีครับ แซงกลับเหมือนเดิม โอ้โห
ครับ
เฮ้ย
สีขาว
สีขาวอีกแล้วบุญสีขาว 2-1ครับตอนนี้ทีมบุญ เฮ้ย 2-2อีกแล้วอ่ะ
โอ้ยตอนที่สองมาติดๆนี่ หนูใหญ่ด้วย ไว้ให้ชื่นใจเลย นี่ค่ะตัวที่สองจากพี่คนเดิมเลยคนที่เลือกคนแรก แต่ใจถึงเพิ่งได้จริงๆ
เดือดมาก ตอนนี้ 10 โมงตรงครับ มาแล้วครึ่งทาง
อันนี้มีแค่เสี้ยวเดียว
กุ้งแม่น้ำเหรอฮะ
กุ้งแม่น้ำครับที่เข้ามาโตในบ่อ
โอ้
มีแค่เสี้ยว
เอาบุญโดนเหมือนกัน ไอ้บุญก็ไม่ยอมครับขึ้นมาได้ไหม 3-2 ไหม 3-2 ครับ เฮ้ยเดือดเดือด โอ้โห
เนี่ยที่หายแล้วเข้าไปหมายนี่หมดแล้ว
ใช่ป่ะ ใช่โอ้โห มาแล้ว ตัวที่สามเฮ้ยหนูว่าหนูเป็นคนถ่ายเขาดีกว่า
โอ้โหฝั่งนู้น 3-3 แล้วครับ นึกว่าช่อนแมตช์แสนเดือดจัด มันคือศึกแห่งศักดิ์ศรี ผ่านไปแล้ว30นาทีครับครึ่งทางพอดี เหลืออีกครึ่งชั่วโมงครับ มาลุ้นกันครับว่าหมิว จะได้ตัวไหมวันนี้ <laughs> เอาอีกแล้วโอ้โหย คนเดียว4แต้มเลยฮะ
หนูว่างั้นแหละเราถ่ายเขาดีกว่าตัวที่สี่แล้วค่ะทีมหนู
อัน อันเนมังอันตอนตอนมอนกตาวันตาบริยันตอน
โอ้โหไปแล้วบุญ
อุ้ยโดน อีกแล้ว ของจริง อะไรเนี่ย คนเดิมคนเดียวโอเค
มัวแต่เต้น ฝั่งนู้น5แล้ว โอเค ไอหมิวบอกโอเค
โอ้โห เฮ้ยโดน ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
เฮ้ย หนูว่าหนูไม่ต้องตกเลย สุดท้ายดีกว่า เนี่ยแหละเขาเรียกว่าเรียกถูก
ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่แล้วบุญ
3-6
3-6โอ้ยฝั่งนู้นครับทีมบุญใช่ไหม นู่นครับทีมบุญนะมาอีก1แต้มครับเป็น4-6แล้วครับ เหลืออีก10นาทีนะครับ เฮ้ยปลาปะเนี่ย อ้าวบุญไม่ยอมเหมียว อุ้ยไม่ใช่ละไอ้บุญ <laughs> โดนแต่ละตัว โอ้โหแต่ละตัวครับ โอเคอ่ะปล่อยกลับไป โอ้โห24 2 โลอ่ะ
หนาเตอร์
นี่ถ้านับทุกบาร์นี่มีโอกาสสูสีเลยนะ
ชนะด้วย
<laughs> เอาปล่อยกลับไป เอาละครับตอนนี้ 10:35 แล้วครับหมดเวลาทำการแข่งขันครับ4-6ครับ
เรียบร้อย
หมิวมานี่มา โหนี่ครับทีมหมิวนะฮะ6ตัวนะครับทั้งเล็กทั้งใหญ่ครับสลับกันถือว่าพี่หมิวนี่ฝีมือเก่งไหมบุญโคตรเก่งเลยเนาะ โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
แต่ว่าหนูสายตาเฉียบคมไงอ่านขาดว่าพี่คนนี้เขาฝีมือ
<laughs> ต้องฝึกขนาดไหนถึงได้แบบหมิวอะเนาะ วันนี้ก็ ถือว่าเด็กๆได้มาร่วมสนุกนะครับได้มาหาประสบการณ์นะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณน้าหนุ่มและทีมงานด้วยนะฮะแล้วก็อันนี้นะครับเป็นเงินรางวัลที่นาวมอบให้สำหรับคนที่ชนะนะครับคนที่ชนะไม่ได้ปลาสักตัวเดียว
เดี๋ยวพาไปกินไหม
โอเค
เออเดี๋ยวเลี้ยงไหม
ขอบคุณมากๆเลยก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยครับก็ดีจะเต็มไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบาย
นี่